ไม่กล้าดูอ่ะ
ทำไมอ่ะแต่ลายมือเปลี่ยนอ่ะจำได้เลยว่าตอนแรกไม่ใช่อย่างเงี้ยข้างเนี้ย
ไม่กล้าดูอ่ะ โซ่โซ่มากินให้หน่อย
เฮ้ยลายมือข้างนี้เปลี่ยนอ่ะจริงๆด้วย
ทำไมพูดกับเพื่อนอย่างเงี้ย ทำไมถึงพูดกับเพื่อนอย่างนี้
ขอโทษครับ
พูดกันดีๆเอออยู่บ้านด้วยกันต้องพูดกันดีๆเคยไหมเพื่อนเสมอ
ไม่กินครับ ครับ ครับ
แล้วก็มีสองคน
คนเดียวเถอะ
น้องแคทพี่ดูด้วยดิ
เพลงนี้มันเหมาะกับผมมากกว่าจริงๆพี่
เอาดิ
ถ้าผมพี่พี่ไม่ค่อยพี่ตัวเล็กก็ไม่ค่อยมีพลัง
บอกไม่ได้แต่จะเห็นว่าพี่ก็น่าจะเหมาะ
หล่อ
พี่อยากให้เธอมารัก
คนเดียวเถอะ จริงๆ
เปลี่ยน
แล้วหล่อไหมอ่ะ
เปลี่ยนใหม่ละ
เออใช่แล้วของพี่อะแคทมาดูของพี่มั้งดิ พี่ได้แฟนสวยปะ
ไม่เขาต่อเขาต่อ
ไม่สวย